A Brainrot นั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะลองเอาตาลาเล่เป็นจำนวน สี่ ตัวยัดตู้มาดูกันว่า โอกาสที่เราจะได้ตัวละคร Secret ที่ไม่ใช่ลาวากัสโตโลสตูนิต้ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์กันนั่นฮะ มาดูกัน โอเค ยัดตู้เข้าไป กดตัว E มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เราจะได้ตัวละคร Secret ที่เป็นตัวทุงทุงอะไรสักอย่าง ซึ่งกดกดเลย โอเค แล้วมาดูกันนะฮะว่าตัวที่เราได้ไปจะได้เป็นตัวละครอะไร มันต้องรอเป็นเวลาเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้านาทีนะ แต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้นี่มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวลองกดไปสิ มีอะไรเกิดขึ้นปะเอ๊ะ ก็ไม่มี งั้นเดี๋ยวเราจะรอเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวที่เราละครตัวละครที่เราจะได้เป็นตัวละครอะไร มาดูกัน
คุณผู้ชมฮะ ผมรู้แล้วว่าไอสิ่งที่ผมกดไปก่อนหน้านี้มันคืออะไร ไอสิ่งนี้ก็คือเราสามารถกดก่อนเวลาได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะ ซึ่งเกิดจากการที่ผมไม่รู้ คือตอนแรกผมกะจะกะจะลองกดดูเล่นๆนะว่ามันคืออะไร แล้วมันก็ดันออกมาแล้วนะ นี่ ออกมาละ คือผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดใครพลาดเหมือนผมก็บอกด้วยนะฮะ คือ ตอนแรกคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้คือผมรู้แล้ว ผมคิดว่าอันอื่นอย่างวันที่สิบสามก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คุณผู้ชม